สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่นะคะ
สนุกจังเลยเนาะ
วันนี้หลังจากพ่อควานไปรับน้องอิงกลับจากโรงเรียนแล้ว พ่อควานก็ พาน้องรุ่งเรืองมาเดินออกกำลังกายนะคะ
เล่น ผมไม่อุ๊ย
ลงน้ำเสร็จก็มาเดินออกกำลังกายค่ะ
ฉันเป็นทะเล
วันนี้พ่อควานจะเดินกี่รอบคะ
ฉันเป็นทะเล วัดเออทำไม ทำไมยังไง
วันนี้พ่อควานก็เดินเร็วหน่อยนะคะ
ดอกไม้
พ่อควานมีภารกิจจะต้องไปทำ เป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่เดือน ที่อยู่แม่สายนะคะ กับเก้าครอบครัวที่สวนไทยๆค่ะ พ่อควานก็เลยพาน้องรุ่งเรืองมาเดินเร็วหน่อยปกติ พ่อควานก็จะเดินประมาณ สี่โมงห้าโมงเย็นค่ะ แต่วันนี้สามโมง เย็นพ่อควานก็พาน้องรุ่งเรืองเดินแล้วค่ะ ช้างทุกเชือกที่กำลังลงน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายออกมาแล้วก็
พี่น้องไหมเรียก อุ้ยดอกไม้อะเปา
ลงน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายกำลังจะเอาเข้าหลักนอนค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่ คอย ช่วยอุดหนุนช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เรียกเลยเร็วลูกเรือง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ควานโก้ด้วยนะคะ
ลูกเรือง
อารุ่งเรืองสวยหน่อยลูกสวยหน่อย
ลูกเรือง ไป ไปลูก
วันนี้ช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่จะไปเป็นสะพานบุญให้กับ
ดอกไม้อยู่นี่
คุณแม่เดือนที่อยู่แม่สายนะคะ กับเก้าครอบครัวค่ะ ดูบรรยากาศน้องรุ่งเรืองเดินออกกำลังกายค่ะ อย่าไปใกล้ช้างนะลูก
ก็ แล้ว พ่อทำไมทำไมลุงเรือง ร้องอ่ะลุงหลวกหูแล้ว
นั้นอาจี้ทหารเอกนะคะไปแล้ว
เอา พี่เกะพี่เกะไปเบา
หลังจากที่พ่อควานเอา น้องรุ่งเรืองเดินออกกำลังกายแล้วก็ เอามาเข้าที่นอนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่พี่น้องๆ ที่คอย สนับสนุนช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ ขอให้พ่อแม่พี่ๆน้องๆ มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ น้องรุ่งเรืองถ้า ได้เดินออกกำลังกายแล้วไปเจอ พวกยายๆก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะ เรียกร้องให้เขามาหานะคะ น้องรุ่งเรืองขี้เหงาค่ะ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง รุ่งเรืองแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ควานโก้ก็จะไปเป็นสะสะพานบุญให้เก้าครอบครัว ที่สวนช้างไทยๆที่ควานโก้เคยอยู่เมื่อสิบปีก่อน มี แม่แม่ แม่เดือนจาก แม่สาย ที่มอบคะแนนมาให้ให้ช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่กับควานโก้ไปเป็นสะพานบุญให้ค่ะ ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ